สวัสดีค่ะ วันนี้ MadamJane จะชวนทำชาใบมะกรูดค่ะสำหรับใครที่มีอาการนอนไม่หลับ หรือนอนหลับได้ยาก โดยเฉพาะผู้สูงอายุมีสมุนไพรใบมะกรูดมาแนะนำค่ะ ซึ่งในใบมะกรูดมีน้ำมันหอมระเหย สามารถช่วยให้ผ่อนคลายได้ ช่วยให้นอนหลับสบายในตอนกลางคืนดีมากๆเลยค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง MadamJane ด้วยนะคะ เราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะสำหรับใบมะกรูดเลือกใบที่ไม่อ่อนจนเกินไปและไม่แก่จนเกินไปค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดแล้วมาเด็ดเป็นใบๆค่ะสำหรับใบมะกรูดนอกจากจะมีน้ำมันหอมระเหยที่จะช่วยผ่อนคลายแล้ว ในใบมะกรูดยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่จะช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ในร่างกาย ซึ่งถ้าเราได้ทานใบมะกรูดสดหั่นฝอย ก็จะได้ประโยชน์จากใบมะกรูดมากเลยนะคะหลังจากที่เราเด็ดใบมะกรูดแล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นหยาบๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปตากแดดค่ะเสร็จแล้วก็นำใส่ตะแกรงไปตากแดดนะคะสำหรับการตากแดดถ้าวันไหนแดดแรงๆวันเดียวก็แห้งแล้วค่ะ หรือถ้ายังไม่แห้งก็2วันนะคะ และถ้าไม่มีแดดก็สามารถใช้เตาอบได้ค่ะ อบที่อุณหภูมิ 50 องศานะคะ อบเป็นระยะเวลานานหน่อยค่ะ 4-5 ชั่วโมงเลยนะคะ การที่เรานำไปตากแดดหรือนำไปอบเพื่อให้ใบมะกรูดแห้งและไม่มีความชื้นจะได้ไม่เป็นเชื้อราค่ะ และเราสามารถเก็บไว้ได้นานด้วยค่ะ อย่างน้อยก็ 6 เดือนเลยนะคะ เสร็จแล้วนำไปตากแดดได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ตากแดดมาแล้ว 2 วันค่ะ ก็จะได้ใบมะกรูดที่แห้งแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเราจะนำไปคั่วไฟอ่อนๆค่ะ เพื่อไล่ความชื้นให้แห้งสนิทเลยนะคะ คั่วด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะแห้งกรอบเลยนะคะพอแห้งกรอบจนได้ที่แล้วก็ปิดเตาแล้วพักไว้ให้เย็นค่ะ พอเย็นลงแล้วก็หาขวดโหลที่มีฝาปิดสนิทมาใส่ได้เลยนะคะสำหรับวิธีชงดื่มใช้ใบมะกรูด1หยิบมือผสมน้ำร้อน1แก้ว พักไว้ 3-5 นาที ซึ่งสามารถชงซ้ำได้ทั้งวัน ดื่มวันละ 3-4 แก้ว โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนใบมะกรูดนะคะ วันต่อมาค่อยเปลี่ยนใบมะกรูดค่ะ ซึ่งการดื่มชาใบมะกรูดก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่จะแก้อาการนอนไม่หลับ ช่วยให้ผ่อนคลายหลับสบายถึงเช้าเลยค่ะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุ อย่าลืมลองไปทำดื่มดูนะคะ ใบมะกรูดบ้านเราก็หากันได้ง่ายๆด้วยค่ะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง MadamJane ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ